ครับสวัสดีครับไอ้นี่วันนี้ก็มา ทำแท้งน้ำครับ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมโครงสร้างไอ้แท้งน้ำอยู่นะครับอันนี้ มันเป็นท่อ2 นิ้วครับตอนนี้ทำเสาครับท่อ2 นิ้ว ครับไปแบบเร็วๆนะครับ ตรงนี้ก็ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ขึ้นโครงสร้างครับ ทั้ง 1,000 ลิตรนะครับตัวนี้ ครับซึ่งก็ ท่อที่ ลงมาครับใช้ท่อ4 นิ้วครับ มันออกจากแท่ง2 นิ้ว แต่ว่ามาขยายเป็น4 นิ้วครับตัวนี้ ครับ นี่ลงมาจากแท่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ ใช้ปั๊มช่วยนะครับ ใช้ปั๊มขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็เวลาลงมันใช้ แรงโน้มถ่วงครับ ให้ ใช้ท่อ4 นิ้วนี้ให้มันกดน้ำลงมาครับ น้ำมันแรงดีนะครับน้ำ ครับ เดี๋ยวเทสน้ำให้ดูนะครับว่า มันแรงมากไหม ก็ดีครับนี่ความสูงกัน5 เมตรนะครับ ตัวนี้จากพื้นไป จนถึงแท่งน้ำครับ5 เมตรครับ นี่ก็ต่อออกมาเป็น2 นิ้วครับซึ่งก็มาลด1 นิ้วครับ ครับเดี๋ยวเทสน้ำให้ดูนะครับ ครับตรงนี้เป็นที่คอกไอ้เข้าหนูวัวครับเข้าที่พักวัวครับตัวนี้ ครับ ครับลองดูนะครับ นี่น้ำลงมาจากแท้งอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ปั๊มนะครับ ครับ ครับ น้ำแรงอยู่ครับก็โอเคก็ว่าก็ไม่ต้องใช้ปั๊มครับตัวนี้ครับ แต่ว่าต้องใช้ท่อประมาณ4 นิ้ว5 นิ้วยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับยิ่งน้ำยิ่งแรงครับ ตัวนี้ ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงงานไม้นะครับก็อภัยด้วย เพราะว่า มีแต่งาน เล็กครับช่วงนี้ รับงานอื่นๆนะครับ ไม่ได้ทำงานไม้นะครับครับ มีใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ 0995403363 ครับ ช่างนิกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ